เดี๋ยวคลิปนี้จะพามา พามาดูพามาชมพี่น้องเอามาเปรียบเทียบ ให้ดูระหว่างคือ คือแปลงนาข้าวที่ตัดกับไม่ตัดพี่น้อง เอออันนี้นี่ตัดใบ เอออันนี้นี่ ไม่ได้ตัดใบ เออคือ เออเขาเรียกว่า ตัดข้าว เพื่อกำจัดใบเลี้ยงพี่น้องตัดข้าวเพื่อกำจัดใบ ก็คือ เห็นบ่ มันหนามันทึบพี่น้องมันหนามันทึบ เออแต่ฝั่งนี้พอตัดออกไปแล้ว เห็นบ่ ใบมันบางพี่น้องใบมันบางเพราะฉะนั้นนี่ เขาเรียกว่าอันนี้เขาเรียกว่า ตัดแบบกำจัดใบเลี้ยงพี่น้องอันนี้ตัดไม่ได้ใส่ปุ๋ยเด้ออันนี้ อันนี้ก็ แปลงนาญาติญาติกันพี่น้องเห็นไหม อันนี้ตัดได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วพี่น้องประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว เออนี่ตัดเพื่อกำจัดใบเลี้ยงพี่น้อง อันนี้นี่คือเขาเรียกว่า คือข้าวก็มันมันสวยอยู่แล้วพี่น้องข้าวมันงามอยู่แล้วคือจังแบบนี้แหละ เออข้าวมันไม่ค่อยมีหญ้าถามว่ามีหญ้าไหมมันก็มีบ้างแต่มันเป็นส่วนน้อยพี่น้อง แต่ทีนี้ทำไมเขาถึงตัดวะติ ก็คือ การตัดข้าวนี่พี่น้องการตัดข้าวนี่ มันก็มีมันก็มีหลายสาเหตุพี่น้องหลายสาเหตุหลายกรณี ในกรณีที่หนึ่งก็ ตัดเพื่อกำจัดใบเลี้ยง อ่าแม่นบ่ใบมันใบคือใบมันหนามันรกเกินเนี่ยมันสิ มันจะเสี่ยงที่จะเสี่ยงที่จะเป็นโรคพี่น้องหรืออะไรก็ตามที่มันแออัดมันแน่นจนเกินไปนี่ มันไม่มีช่องลมช่องไฟช่องอากาศเนี่ยมันก็ คือว่าแหละเนาะมันก็แออัดเออมันพอเราเขาเรียกว่าพอถึงช่วงไอ้ ไอ้ กันยาเนี่ยถ้าเฮาใส่ปุ๋ยฮับฮวงไปนี่คือถ้าใส่แบบ ใส่บ่ถูกสูตรเออใส่ยูเรียหลายโพดนี่ มันสิเฮ็ดให้ข้าวนี่เป็นโรคเด้พี่น้องเออเพราะฉะนั้นนี่ การตัดเพื่อกำจัดใบเลี้ยงหรือว่า ตัดเพื่อไม่ให้ใบมันเยอะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลหนึ่งพี่น้อง แล้วอีกอันนึงก็ คือ ตัดเพื่อ ควบคุมความสูงพี่น้องเออตัดเพื่อควบคุมความสูงของต้นข้าวอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลพี่น้องเออถามว่า ไม่มีหญ้าตัดได้ไหม อืมก็ก็ตัดได้คือกันพี่น้องถ้าขยันเออถ้ามีทุนเออแต่สำหรับผมนี่ คือ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันคือการลงทุนเออเพราะฉะนั้นนี่ผม คือถ้าข้าวมันมันไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากเนี่ย ผมกะผมกะผมกะจะไป ผมกะจะเลี่ยงไม่ตัดเออจะดีกว่าเออเพราะว่าตัดไปกะ มันก็คือต้นทุนเลยพี่น้องมันคือต้นทุนเออเพราะว่าตัดปุ๊บนี่ คือถ้าข้าวเราไม่ไม่ไม่ได้สวยงามอะไรมากเนี่ย แล้วเราไปตัดเนี่ย คือเฮาสิต้องบำรุงเด้พี่น้องเออแต่ถ้าในกรณีที่ ในกรณีที่ข้าวของเรามันงามอยู่แล้วเนี่ยเออคือเราเราย่านมันงามโพดอหย่างประมาณนั้น เพราะว่าคือหลายพื้นที่ก็หว่านข้าวเร็วเนาะเออหว่านข้าวเร็วเออน้ำก็มาเร็วนี่คือจั่งแบบนี้นะ เออคือเขามันเขาเขาบอกว่าย่านมันงามโพดเขาก็เลยตัดเพื่อกำจัดใบ เอออันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลพี่น้อง และอีกอันหนึ่งนี่คือตัดข้าวนี่พี่น้อง เวลาตัดข้าวนี่คือเวลาข้าวมันถอดยอดนี่ มันสิขึ้นเสมอกันพี่น้องเออมันจะไม่มีสูงไม่มีต่ำมันจะเสมอกันเลยพี่น้องสังเกตเบิ่งบ่ เห็นบ่นี่ มันจะเสมอกันหมดเลยนี่ เออแต่ฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้นะ อันนี้นี่ ข้าวไม่ได้ตัดมันสิเป็นสูงสูงต่ำต่ำเห็นบ่ มันจะเป็นสูงสูงต่ำต่ำเออเป็นคลื่นนั่นแหละ เออเห็นบ่พอข้าวมันเป็นคลื่นข้าวมันมันไม่เสมอกันเนี่ยเวลามันถอดห่วง ถอดยอดหรือว่ามันตั้งท้องมันสิตั้งท้องบ่พร้อมกันเออกินปุ๋ยไม่พร้อมกันเออแต่ถ้าบริเวณไหนที่เฮาตัด เห็นบ่ข้อดีของมันคือข้าวนี่พี่น้อง ข้าวนี่มันจะขึ้นเสมอกันพี่น้อง ขึ้นเสมอกันถอดรวงพร้อมกัน เออแล้วก็กินปุ๋ยพร้อมกันเฮ็ดหยังพร้อมกันเบิดทุกอย่างเป็นเหมือนว่าเขาเรียกว่า เรา set zero ให้มัน คือเรานับหนึ่งให้มัน คือนับหนึ่งให้มันพร้อมกันเลยเอออันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลพี่น้องสำหรับการตัดใบข้าว อืมแต่ถามว่า ตัดข้าว มันดีแนวใด มันอยู่ที่มุมมองพี่น้องมันอยู่ที่มุมมอง เออบางคนก็ สำหรับนาข้างใครที่มันมันสวยอยู่แล้ว มันดีอยู่แล้ว แบบมันไม่มีหญ้า เออถามว่ามันจำเป็นต้องตัดไหมมันมันก็ไม่จำเป็นพี่น้องมันก็บ่จำเป็นเออมัน ผมว่ามันการตัดข้าวนี่ ถ้าจะถามว่าดีหรือไม่ดีนี่ มันมันอยู่ที่มันอยู่ที่ จุดมุ่งหมายจุดมุ่งหมายของแต่ละคน อ่าแม่นบ่ล่ะบางคนที่เขา ทำนาเฮ็ดนาแบบเขาไม่ตัด เขากำจัดวัชพืชโดยการฉีดยาฆ่าหญ้าเอา เขาก็อาจจะมองว่าการตัดข้าวนี่มันยุ่งยากมันเมื่อยแม่นบ่ล่ะเออเขาก็บอกว่าโอ้ฉีดยาเอาดีกว่าอิหยังกัคืออันนี้มันมันแล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความคิดของของแต่ละคนนะเนาะ แต่สำหรับผม ผมเฮ็ดนาแบบแบบไม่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 ใช้ยาฆ่าหญ้านี่ เออผมก็มองว่าการตัดข้าวนี่มัน มันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีพี่น้องที่ดีสำหรับการเขาเรียกว่าการ กำจัดโรคเพลี้ยแมลงศัตรูข้าวต่างๆ เออแม่นบ่เพราะว่า คือ ข้าวนาหว่านเนี่ยพี่น้องข้าวนาหว่านเนี่ย คือโดยโดยภาพรวมแล้วนี่ข้าวนาหว่านนี่ มันจะถี่พี่น้องเออต้นข้าวมันสิถี่เออพี่น้องสังเกตเบิ่งบ่ เนี่ยข้าวมันจะถี่แบบแบบถี่เลยเนี่ยเออเพราะว่ามันมันมันบ่คือนาดำเด้พี่น้องเออมันไม่เหมือนนาดำคือนาดำนี่มันจะมีช่องว่างมันมีช่องว่างเออมีช่องลมมีช่องอากาศเออเพราะฉะนั้นนี่ นาดำเนี่ยมันมันจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องโรคหรือว่าศัตรูข้าวอะไรต่างๆเนี่ยเออผลผลิตมันก็มันก็ดีพี่น้องสำหรับนาดำนะเออมันก็ดีแต่มันมีข้อเสียนี่ ไอ้ก็คือเรื่องต้นทุนพี่น้องนาดำนี่ ข้อเสียของมันคือเรื่องเรื่องต้นทุนอย่างเดียวพี่น้องต้นทุนมันสูงเพราะว่า เนื่องด้วยการจัดการการเตรียมแปลงแล้วก็ ค่าแรงต่างๆเนี่ยมัน มันแพงพี่น้องมันแพงเออคือถ้าใครทำนาแค่สามไร่สี่ไร่ห้าไร่แบบเนี้ยเออทำนาน้อยๆทำไว้กินเองแบบเนี้ยก็คือใช้แรงตัวเองเออแบบนี้ก็ เฮ็ดนาดำมันมันก็มันก็ถือว่าคุ้มพี่น้องเพราะว่าเรา เราเราไม่ได้เราไม่ได้จ้างใครแม่นบ่ล่ะแต่ถ้าสำหรับคนที่ เฮ็ดนา สิบไร่ยี่สิบไร่สามสิบไร่สี่สิบไร่แบบนี้หรือไม่ก็เป็นร้อยไร่แบบนี้น่ะแล้วเฮาสิมาจ้างดำนี่ มันสิคุ้มบ่พี่น้องเออเพราะฉะนั้นนี่มันมัน เพราะฉะนั้นมันมันคือมันมันต้องดู เขาเรียกว่าแนวทางแล้วก็ทางเลือกวิธีการของของการทำนาแต่ละคนนะผมก็เห็นคือกันคนมีนายี่สิบสามสิบไร่นี่ จ้างคนดำจ้างดำนะวันละสี่ร้อยห้าร้อยนะ คือ ก็คือว่าเนาะ <laughs> มันความชอบความมักของแต่ละคนก็บ่คือกันบางบางทีเราอาจจะมองว่าโอ้ยเฮ็ดนา เฮ็ดนาดำไปทำไมเนาะต้นทุนมันสูงแต่สำหรับคนที่เขาทำนาดำน่ะเวลาเราไปคุยกับเขาจริงๆน่ะ เขาเขาไม่ได้คิดเรื่องต้นทุนพี่น้องเขาลืมเรื่องต้นทุนไปเลย เออเขาสิเขาจะมองแต่ว่า เอาข้าวเยอะเออได้ข้าวสวยเออได้ข้าวงามเออเขาจะไม่พูดถึงต้นทุนเลยเออแต่ตรงกันข้ามกับผมเนี่ยเออสำหรับผมเนี่ยผมเฮ็ดนาเนี่ย แต่ละปีนี่ผมสิ คิดคำนวณเออต้นทุนกำไร ผมสิคิดแบบนี้พี่น้องเอออย่างน้อยๆเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยสมมุติว่าเฮาเรามีนาเนี่ยเฮามีนาเป็นของเจ้าของเนี่ย เราทำเองเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเราก็รู้ต้นทุนรู้ว่าเรา เขาเรียกว่า เฮ็ดไว้กินเองน่ะเออเราใช้สารเคมีหรือไม่ใช้สารเคมีเรารู้หมดเออแม่นบ่ล่ะอย่างน้อยเนี่ย แต่ละปีเนี่ยขายข้าวเนี่ยมันมันต้องได้ทุนคืนพี่น้องเออต้องได้ทุนคืนอ่าไอ้สำหรับไอ้ ความคิดของผมนะเออแต่สำหรับความคิดของ เอฟ ซี ก็คือว่าเนาะ คนเฮามันมันคิดบ่คือกันพี่น้องทุกคนมันมีสิทธิ์คิด ผมก็เสนอแนวทางแล้วก็ วิธีการในการเฮ็ดนาแบบลดต้นทุน เฮ็ดนาทำนาแบบ ไม่ให้มันขาดทุนเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย ชาวนาเฮานี่ ย่ำอยู่กับที่อืมเป็นหนี้ ทุกคนเออบางคนนี่ ทำนามา จนไม่มีนาจะทำพี่น้องเออเนื่องด้วยอิหยัง เนื่องด้วยไปกู้หนี้ยืมสินมาพี่น้องเออปูกู้หนี้ยืมสินมาแล้วก็เป็นหนี้แล้วคิดว่าจะเฮ็ดนาเพื่อขายข้าวให้มันได้กำไร บัดสุดท้ายแล้ว มันบ่ได้กำไรเออเอาไปเอาหน้าเอาไปเอามาก็ ทำนา และก็ขายนาเออแล้วก็หมดนาเออเพราะฉะนั้นผมอยากให้ เอฟ ซี คิดถึงจุดนี้พี่น้องเออเรื่องต้นทุนกำไรให้ให้เขาเรียกว่าให้มันคุ้มทุนพี่น้องอย่าให้มันขาดทุน เออไม่งั้นเราก็เกษตรกรเราก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยพี่น้องวนอยู่แบบนี้เออเฮ็ดนาเป็นสิบปียี่สิบปีก็ไม่มีอะไรดีขึ้นวนอยู่อย่างเงี้ย เออบางทีนี่มันบางทีนี่ความสุขนี่พี่น้องคำว่าความสุขนี่ถ้ามันแลกมาด้วยหนี้เนี่ยเราบางทีบางครั้งเราก็ต้องฉุกคิดบ้างเออไม่ใช่ว่ามีความสุขแล้วไปกู้หนี้ยืมสินมาเออแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย กู้หนี้ยืมสินมาทำนาสุดท้ายแล้ว จากนาเยอะๆเออจนไม่เหลือนาเลยเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมล่ะเออบางทีนี่เฮ็ดให้คนอื่นรวยมันก็เราก็ต้อง เราก็ต้องคิดพี่น้องเออต้องต้องพิจารณาจุดนี้พร้อม เออก็ ประมาณนี้พี่น้องเล่าสู่กันฟังอย่า <laughs> เว้าหลายยายห่างมันสิไปเรื่อยเปื่อยเนาะแฮ่งเว้ามันแฮ่งสิยาวอ่ะโอเคประมาณนี้ครับผมประมาณนี้เออเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวคลิปหน้าก็รอติดตามชมเออเดี๋ยวว่าผมจะลงคลิป เทคนิคการเฮ็ดนาดีๆเทคนิควิธีการลดต้นทุนเทคนิควิธีการกำจัดวัชพืชอะไรต่างๆนั่นแหละ กับบรรยากาศท้องทุ่งนายามเย็นๆพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคครับผมขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ